ในวันหน้าร้อนที่สวยงามวันหนึ่ง โกลดิล็อกส์เกิดความคิดขึ้นมา ในเมื่อเธอไม่เคยชอบอ่านหนังสือเธอจึงสร้างหอคอยสูงโดยนำหนังสือมาวางซ้อนกันไปมาในบ้าน เธอกระโดดทับหอคอยนั้นและเริ่มเล่นอย่างสนุกสนาน เมื่อเห็นดังนี้คุณแม่ก็รีบตักเตือนโกลดิล็อกส์ทันที หนังสือมีไว้อ่านนะโกลดิล็อกส์เอามาเล่นแบบนี้เดี๋ยวก็เสียหายพอดี โอ้ยแต่หนังสือมันน่าเบื่อนี่นาเอามาเล่นแบบนี้สนุกกว่าเป็นไหนๆณตอนนั้นเองโกลดิล็อกส์สังเกตเห็นว่ามีหนังสืออีกเล่มกำลังจะร่วงตกหน้าต่างไป ฮึม หนังสือเล่มนี้มาจากไหนนะ ทันทีที่โกลดิล็อกส์กำลังจะสัมผัสหนังสือเล่มนั้นจู่ๆมันก็ทะยานขึ้นฟ้าบินไปทางป่า โกลดิล็อกส์เกิดความอยากรู้ขึ้นมาจึงรีบวิ่งตามหนังสือไป นี่เดี๋ยวก่อน หนังสือบินหยุดนะ โอ้ย โอ้ยไปไหนแล้วเนี่ย ลึกเข้าไปในป่าโกลดิล็อกส์วิ่งไปจนพบกับกระท่อมสีขาวหลังหนึ่ง กระท่อมหลังนี้เป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวแพะน้อยน่ารัก และภายในกระท่อมเต็มไปด้วยหนังสือ บางครั้งสัตว์เพื่อนบ้านก็เข้ามายืมหนังสือจากครอบครัวแพะ ก่อนนอนพ่อแพะต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับงานไม้ แม่แพะก็ไม่เคยห่างจากหนังสือทำอาหารเลย ส่วนลูกแพะก็ชื่นชอบหนังสือเทพนิยายสีสันสดใส
เยี่ยมเลย ทีนี้ฉันก็สามารถสร้างเก้าอี้โยกให้ตัวเองได้แล้ว
อืมซุปโคลเวอร์ต้องเคี่ยวประมาณแปดนาทีเท่านั้น แต่วันนั้นลูกแพะอารมณ์เสียมากเพราะเธอหาหนังสือเล่มโปรดไม่เจอ
<laughs> ฉันหาหนังสือไม่เจอเลย ฉันอยากได้หนังสือติดปีก <laughs>
บางทีหนังสือลูกอาจจะออกไปเดินเล่นในป่าหรือเปล่าลูกรัก ครอบครัวแพะจึงเริ่มตามหาหนังสือติดปีกที่หายไปตามทางในป่าณตอนนั้นเองโกลดิล็อกส์กังวลมากเพราะว่าเธอหลงทางในป่าซะแล้ว โอ๊ยทีนี้ฉันจะกลับบ้านยังไงล่ะเนี่ยแถมยังหาหนังสือไม่เจอด้วย โอ๊ย จู่ๆหนังสือติดปีกก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเธอราวกับผีเสื้อ พอโกลดิล็อกส์กำลังจะจับหนังสือไว้มันก็บินตรงไปยังกระท่อมของครอบครัวแพะ โกลดิล็อกส์วิ่งตามไปยังประตูกระท่อมและเคาะประตู ประตูค่อยๆเปิดแง้มออกมา สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหม โกลดิล็อกส์เห็นหนังสือเป็นร้อยเล่ม ทั้งหนาทั้งบาง บางสีเหลือง บางสีชมพู เธอเริ่มค้นหาว่าหนังสือติดปีกไปซ่อนอยู่ที่ไหน อืม นี่คือหนังสืองานไม้เล่มหนา ต้องน่าเบื่อมากแน่เลย โกลดิล็อกส์พบหนังสือตามทุกมุมบ้าน แต่ไม่มีเล่มไหนน่าสนใจสำหรับเธอมากเท่ากับหนังสือติดปีกเลย อืม นี่คือหนังสือทำอาหารโอ้อาหารจานผัก ฉันไม่กินแน่นอน เมื่อไม่พบหนังสือที่เธอตามหา โกลดิล็อกส์ก็รู้สึกเหนื่อยมาก และแอบไปงีบหลับตรงมุม หนังสือติดปีกรองหัวของเธออยู่ราวกับเป็นหมอน ครอบครัวแพะหาหนังสือของลูกแพะไม่เจอเลยในป่า จึงต้องกลับบ้านในที่สุด แต่พอกลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็เห็นว่าหนังสือกระจัดกระจายไปทั่ว
หา มีคนโยนหนังสืองานไม้ของฉันเข้าไปในเตาผิง
มีคนโยนหนังสือทำอาหารของฉันลงไปในหม้อ
มีคนเจอหนังสือมีปีกของหนูแล้ว ไม่ใช่แค่เจอเท่านั้นนะ แต่ยังจะเอาไปทำเป็นหมอนไว้นอนทับอีกต่างหาก โอ้โห
พอลูกแพะร้องไห้พ่อแพะแม่แพะก็มาดูทันที พวกเขาประหลาดใจมากที่เห็นโกลดิล็อกส์นอนหลับอยู่ในมุม
นี่ใครกันน่ะ ทำไมเธอต้องมากระจายหนังสือของเราด้วย
ดูหน้าที่ยับสิ โอ้ ย
โกลดิล็อกส์ตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงลูกแพะร้องไห้ ฮะ เอ่อคุณเอ่อหนู หนู หนูชื่อโกลดิล็อกส์คือ คือ คือว่า ใจเย็นๆ หนูน้อย พวกเราไม่ทำร้ายเธอหรอก หนูแค่มาตามหาหนังสือติดปีกบินได้เล่มนี้ ขอโทษที่บุกเข้ามาในบ้านนะคะ
หนังสือที่อยู่ในมือเธอเป็นของฉัน ฉันไม่ให้เธอหรอกนะ
โอ้ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันอยากอ่านหนังสือจริงๆนะ ลูกแพะดึงดัน แต่เธอก็ประหลาดใจมากที่ได้พบคนที่เห็นหนังสือปริศนาเล่มนี้โผบินเหมือนกัน เอ๊ะ ไม่มีเด็กคนไหนเคยเห็นหนังสือเล่มนี้บินมาก่อนเลยนะ ถ้าทางหนังสือปริศนาจะเลือกเธอซะแล้ว เธอก็เก็บไว้ก็แล้วกัน ถือซะว่าเป็นของขวัญจากฉัน <laughs> โกลดิล็อกส์ดีใจเป็นล้นพ้น เธอรีบอ่านสองสามประโยคแรกของหนังสือติดปีกนี้ทันที ณ ตอนนั้นเอง หนังสือทั้งหมดในบ้านก็เริ่มเคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในห้องสมุดเรียบร้อย เอ๊ะ หนังสือเล่มอื่นในบ้านก็มีเวทมนต์เหมือนกันนี่นา
<laughs> หนังสือไม่มีเวทมนต์หรอก Goldilocks แต่หนังสือต่อยอดจินตนาการของเรา ซึ่งเป็นเวทมนต์ที่วิเศษสุดๆ
นี่ก็เริ่มมืดแล้วโกลดิล็อกส์เราพาหนูกลับบ้านดีกว่านะคุณแม่เป็นห่วงหนูแย่แล้ว
แต่เรายังไม่ได้อ่านหนังสือเล่มอื่นเลย
ไม่มีใครอ่านหนังสือขนาดนั้นได้ในวันเดียวหรอก ทีนี้เธอก็มาอ่านหนังสือที่บ้านเราเมื่อไรก็ได้ที่ต้องการ
ครอบครัวแพะพาโกลดิล็อกส์กลับไปยังสวนในบ้านของเธอและบอกลา โกลดิล็อกส์รีบเดินผ่านคุณแม่ไป นอนลงบนพื้นและเริ่มอ่านหนังสือปริศนา โกลดิล็อกส์ลูกหายไปไหนมาทั้งวันเนี่ยฮะ
หนูออกไปตามหาหนังสือบินได้ค่ะแม่
หนังสือบินได้ด้วยเหรอ
ค่ะ มันไม่ได้บินจริงๆหรอกค่ะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในความฝันของเรา
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลูกแพะและโกลดิล็อกส์ก็เป็นเพื่อนหนังสือกัน บางครั้งพวกเขาก็ให้อีกฝ่ายยืมหนังสือ บางครั้งก็นัดมาอ่านหนังสือและเล่าเรื่องความฝันให้กันและกันฟังเพื่อนรักทั้งสองนี้จึงได้รู้ว่าเราค้นพบปริศนาของหนังสือได้จากการช่างคิดช่างฝันของเรา และวันหนึ่งความฝันของเราก็อาจกลายเป็นจริง
Addis Ababa.